สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้มา นำเสนอคลิปนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับผม มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมเอา รุ่นครบรอบร้อยปีปุญญกาโมนะครับ พระเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมมาทำคลิปนะครับ มานำเสนอนะครับผม นะฮะ ก็ รุ่นนี้ ไปเช่าหาบูชามาที่วัดนะครับผม นะครับ รุ่นนี้วัดจัดสร้างนะครับ ผมเช่าบูชามาหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้ไม่ได้ น่าจะไม่ได้ลุ้นเนื้อนะครับนะเพราะว่าเป็น เพราะว่าเป็นตลับใสๆแบบนี้นะครับส่วนมาก ส่วนมากพระวัดนี้จะไม่ได้ลุ้นเนื้อนะครับ มีน้อยนะครับที่ว่าจะลุ้นเนื้อนะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบว่าเราเห็นเห็นพระองค์พระข้างในอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นะฮะ รุ่นนี้ก็ ตลับก็จะประมาณนี้นะครับตลับพระนะครับ เขียนว่าวัดทานอาหารนะครับห้วยด้วนนะครับผม อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รุ่นครบรอบร้อยปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม เรามาดูด้านในกันเลยนะครับ เหรียญก็จะเป็นค่อนข้าง ใหญ่นะครับเหรียญจะใหญ่นะครับเป็นเนื้อเนื้อทองแดงนะครับผม ทองแดง นะครับ ทองแดงเขียนว่า รอดอทอนะครับ นะครับตัวย่อครับ รอลิงจุดดอเด็กทอทงนะครับ นี่ครับมีโค้ดภาษาจีนด้วยนะครับผม โค้ดภาษาจีนด้วยไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปมาได้นะครับ รุ่นครบรอบร้อยปีนะครับปุญญกาโมครับ รหัสโค้ด หกสองสี่ครับหกสองสี่นะครับ สามหลักนะครับผม วัดทานอาหารห้วยด้วนนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เนี่ย พระก็จะเป็น น่าจะเป็น น่าจะเป็นหนุมานหรือเปล่านะครับนะ นี้น่าจะเป็น หนุมานนะครับ ใช่ไหม หรือไม่ก็เป็นพระลักษณ์นะครับ พระลักษณ์พระรามนะครับผม นะครับ นะครับอักข อักขระครับ มีโค้ดมีอักขระที่ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะใช้เลเซอร์ยิงนะครับ ใช้เลเซอร์ยิงนะครับผม นี่ ลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ ด้านหน้าพระก็จะประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าองค์นี้ผมจะไปปิดมา น่าจะต้นต้นเดือนนะครับเอ้ยต้นต้นปีหกสี่นะครับ นะต้นปีหกสี่เนี่ยนะครับ มันจะไม่ผิดนะครับ เพราะว่าครบรอบร้อยปีหลวงพ่อนะครับ ตัวนี้ก็ดังนะมีกระแสนะครับ นะพระวัดนะครับนะ เนี่ย ลงยา ลงยาลายธงชาตินะครับลงยาจีวรนะ ทองแดงลงยาลายธงชาติลงยาจีวรนะครับ สวยสดงดงามครับ เหรียญเหรียญประมาณนี้ครับ เหรียญก็ ก็พอพอสมควรครับนะความใหญ่ความสูงนะครับ ตรงนี้ก็วัดสร้างนะครับผมนะ ด้านข้างเป็น น่าจะด้านข้างน่าจะเป็นสิงห์นะครับ นะสิงห์สองตัวครับนะ เป็นสิงห์สองตัวนะครับ แล้วก็เป็น เป็นแววนกยุงนะครับด้านหลังนะครับเป็นเป็นทรงนะครับ นะเป็นเป็นแววนกยุงนะครับ แบบนี้ ก็จำนวนการจัดสร้างก็ไม่เยอะนะครับ จัดสร้างไม่กี่ลังนะครับผม จัดสร้างแค่ประมาณสองสองร้อยลังนะครับสองร้อยลัง ตอนนี้ก็น่าหมดแล้วครับผมว่านะสองร้อยลังนะครับ นะครับลุ้นหนึ่งก็ตั้งสามร้อยเก้าสิบนะครับพี่ๆตอนตอนออกใหม่ๆนะ ลุ้นนะครับเป็นไง อันนี้ เหรียญนี้น่าจะลุ้นครับนะน่าจะลุ้นละ ผมก็จำไม่ได้น่าจะลุ้นแหละแต่ว่า อาจจะเป็นซีนแบบว่าซีนเดิมครับแต่ว่า ไม่เป็นซีนแบบปิดนะครับทึบอะครับไม่เห็นด้านในพระครับนะ น่าจะเป็นลุ้นครับเพราะว่าเป็นเป็นพระลุ้นครับลุ้นละสามร้อย เก้าสิบนะครับตอนออกใหม่ๆครับผม นะครับ ด้านล่างตอนนี้ตอนนี้ก็ปาเข้าไปเป็นหลักพันแล้วครับนะพี่ นะครับจะจัดสร้างน้อยมากครับนะ ลุ้นเนื้อสามร้อยเก้าสิบบาทครับตอนออก นะครับก็จะมีเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ แล้วก็เนื้อนวะนะครับผม นวะโลหะ นะครับเนื้อเนื้อเงินนะครับ นะครับเนื้อเงิน หนึ่งลังจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งหนึ่งร้อยเหรียญนะครับลังละร้อยเหรียญนะครับผม นะ ในลังก็จะมีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ เนื้อเงินซาตินนะครับเงินซาตินอีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน อีกหนึ่งองค์นะครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินไม่ลงยานะครับอีกหนึ่งองค์นะ แล้วก็ เนื้อลงอ่า เนื้อเป็นเป็นเนื้อลงสีประจำวันเกิดนะครับ เนื้อลงสีประจำวันเกิดเจ็ดสีครับลงยาจีวรเหลืองนะครับเจ็ดองค์นะครับผม ในลังนะครับ นะครับ จะประมาณนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็น อย่างที่บอกไปครับนะเนื้อทองเหลืองทองแดงอัลปาก้านวะอะไรอย่างนี้นะครับ ปรับก็จะมี ผสมกันไปนะครับ <coughs> นะ ลังหนึ่งมีอยู่ร้อยเหรียญนะครับ ขออภัยด้วยนะครับพูดไปพูดมาเสียงไม่ค่อยมีแล้วเสียงหมดแล้ว นะครับ สร้างน้อยมากครับรุ่นนี้นะครับสร้างน้อยจริงๆครับสองร้อยเหรียญครับพระวัดนี่คือ ถ้าใครอยากได้แบบพระที่เป็นพระวัดสร้างเนี่ย เราก็ต้องต้องไปที่วัดเองนะครับไปเช่าหามาเองเพราะว่าจะมีให้เราเรียกเยอะนะครับ มีให้เราเรียกเยอะ ตอนออกใหม่ๆก็ไม่ได้เป็นกระแสอะไรมากครับนะแต่นี้ผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ย คนก็จะคือราคาขึ้นอะไรแล้วก็ อย่างที่บอกไปครับ พระวัดนี่สร้างน้อยครับ ก็จะมีคน มา มาตามเก็บตามเอาทีหลังนะครับตามบูชาทีหลังก็ไม่มีแล้วครับ นะเพราะว่า บางบางรุ่นสร้างยังไม่ถึงร้อยลังเลยครับนะบางรุ่น นะครับ มาตามเอาทีหลังนี่ไม่ไม่มีแล้วนะครับนะ จะต้องต้องเอาแบบอย่างปีนี้ปีหกสี่นี่ก็อาจจะมีสร้างปีหกสี่ก็ต้องรีบเก็บตอนรีบเช่าหาบูชาตอนนี้นะครับ แต่ต้องไปที่วัดเลยครับเพราะเราสามารถเรียกได้เยอะนะครับ เรียกได้เยอะอย่างที่ผมบอกนะ ไม่ค่อยมีใครเอาพระวัดไปปล่อยนะครับผมนะ เราต้องไปที่วัดเองใครมีโอกาสนะครับนะที่ที่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ ภาคใต้ภาคกลางอะไรอย่างนี้นะอีสาน ครับ ผมก็ค่อนข้างสะดวกนะครับผมอยู่ตาคีนะครับอยู่ต่างอำเภอเองนะครับ เดินทางไปเอาพระก็แป๊บเดียวนะครับผม เดี๋ยวว่าจะไปเอาอันนี้อยู่ครับ นะไปเอาไอ้ ไปเอามีดหมออยู่นะครับนะไปเอามีดหมออยู่ เพราะว่าอยากได้มีดหมออยู่นะครับ อยากได้มีดหมอสักสองเล่มใครเล่นเช่าหาบูชาหลวงพ่อพัฒน์นี่ต้องมีมีดหมอนะครับถ้าไม่มีมีดหมอนี่ก็ ถือว่ายังยังไม่ยังไม่ถึงนะครับผมนะยังยัง ยังไปไม่ถึงนะครับ ยังไม่ไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับ มีพระต้องมีมีดหมอมีดหมอนี่ ขึ้นชื่อนะครับเพราะว่าเป็น ที่เป็นที่รู้จักของหลวงพ่อตั้งแต่แรกๆเป็นที่หลวงพ่อเป็นที่รู้จักของ คนทั่วไปแรกๆก็คือเนี่ยนะครับคือมีดหมอนะครับนะ เพราะว่าสืบทอดมีดหมอจากหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับ นะ หลวงพ่อเดิมดังเรื่องมีดหมออยู่แล้วนะครับ ก็สืบสานมานะครับนะ หลวงพ่อพัฒน์สร้างมีดหมอก็หลายรุ่นเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าสร้างแต่ละรุ่นก็ไม่ได้เยอะอย่างสร้างพระนะครับนะ หมดแล้วก็ต้องรอรุ่นรุ่นใหม่รุ่นต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับก็ตอนนี้ก็มีอยู่ตลอดนะมีดหมอเราต้อง คือต้องถ้ามีมีงบต้องรีบไปเอานะครับต้องไม่รีบเก็บมีดหมอนะครับ เช่าบูชามีดหมอไว้นะครับ มีงบน้อยก็เอาเล่มเล็กๆนะมีงบเยอะก็เอาเล่มใหญ่ๆหน่อยนะครับนะ ห้านิ้วอะไรอย่างนี้ก็ประมาณพันห้านะครับก็ไม่ ไม่แพงเกิน เกินที่จะเอาได้นะฮะ ก็ยังเอาได้อยู่นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นครบรอบนะครับผมรุ่นครบรอบร้อยปีนะครับ ครับผมก็ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะมารีวิวพระวัดนะครับ พยายามจะมาทำ ทำอ่า ทำคลิปเกี่ยวกับพระวัดที่วัดสร้างนะครับนะจะทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับหลายๆรุ่นนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่า มี มีคนอีกเยอะนะครับที่ไม่รู้จักพระวัดนะครับที่วัดหลวงพ่อสร้างนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับหลวงพ่อพัดสร้างนะครับพระวัดเยอะนะครับ ผมก็จะมาทำคลิป ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมเพราะว่าผมเอา ไปบูชามาที่วัดเนี่ยพระวัดเนี่ยผมเอามาแรกๆเอามาหลายรุ่นอยู่นะครับหลายรุ่นอยู่ รุ่นหนึ่งก็ บางครั้งเราหลายองค์อยู่นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ยังบางรุ่นนี่ก็มีกระแสนะครับเพราะผมไปเอามาตอนปีหกสามนะครับ ตอนปีหกสามนี่เยอะเลยนะครับ ปีหกสามเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปหลายๆรุ่นนะครับ ตอนตอนนี้ก็ได้ไปสักสองสามรุ่นแล้วนะครับนะก็อยากให้เป็นที่รู้จักเยอะๆนะครับนะที่วัดสร้างนะครับ เพราะบางท่านบางคนยังไม่รู้นะครับสร้างวัดสร้างไหมใครสร้างหรือสร้างกี่หลังอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ผมบอกไว้เลยว่าวัดสร้างเนี่ย ที่วัดจัดสร้างเองนะคือ หลวงพ่อดำริหลวงพ่อ ไม่ได้สร้างเยอะนะครับนะเพราะวัดวัดสร้างนะครับก็สร้างพอดีนะครับ สร้างไม่เยอะนะครับสร้างน้อยๆแต่ละรุ่นนะครับผมสร้างไม่ไม่ไม่เยอะนะครับไม่กี่หลังนะครับแต่ละรุ่นแต่ว่าพูดถึง สร้างมาหลายรุ่นนะครับนะพระวัดเนี่ยสร้างสร้างหลายรุ่นนะครับ สร้างหลายรุ่นมากแต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยสร้างไม่ไม่กี่ลังนะครับไม่กี่ลัง นะครับผม ก็ใคร ชอบคลิปนี้ก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ผมก็จะทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับมีประโยชน์มีสาระแบบนี้มากมาเรื่อยๆนะครับผมนะ จะทำเป็น เป็นคลิปละรุ่นนะครับนะพระหลวงพ่อพัฒน์นะครับจะทำเป็นคลิปละรุ่นละรุ่นไปนะฮะ จะจะทำให้ได้เยอะที่สุดนะแต่ว่า จะเป็นทุกรุ่นเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า คือเยอะมากครับนะบางรุ่นผมยังไม่ได้เอาเลยครับนะมันไม่ได้บูชาเลยครับเพราะผมก็ยังเน้นเหมือนกันนะครับเน้นเน้นเฉพาะรุ่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็น จะจะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับ ที่วัดสร้างนะครับพระที่วัดสร้างนะครับให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปไปหาอยู่นะครับไปไปเอาที่วัดอยู่นะครับผมว่างๆนะ เดี๋ยวแค่ได้หยุดงานนะครับแต่ว่าวัดวัดปิดนะครับแต่พูดถึงที่ไปเอาคือว่าประมาณหน้าวัดอะไรอย่างนี้นะครับ นะหน้าวัดนะครับ ข้างนอกวัดนะครับเพราะว่าวัดปิดเขาก็จะออกมาเช่าบูชาข้างนอกนะครับคณะกรรมการอะไรเอาเอาพระออกมานะ เยอะนะครับเยอะมากเลยครับนะ เยอะมากพระวัดเนี่ยครับนะ ผมเชื่อว่าที่ไม่เคยเห็นที่ไม่เคยผ่านตานะครับ เยอะเลยนะครับเยอะเลยนะ ก็อย่าพยายามเอามาทำคลิปนะครับผมนะ ออกใหม่ๆก็ไม่ดังอย่างที่ว่าไปที่พูดไปนะฮะ เดี๋ยวก็ รอรอเก็บไปก่อนนะครับ ไม่กี่ไม่บางครั้งก็ข้ามปีก็ เป็นที่รู้จักแล้วครับนะเป็นกระแสแล้วครับนะ เอาเราที่เราชอบนะครับเรา เราชอบเราศรัทธาเราก็มีงบเราก็เอานะครับ เจ้าหาบูชากันนะครับผมนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมนะ สำหรับรุ่น ครบรอบร้อยปีบุญญากโมหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ผมขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ